ทักครับพี่บอลครับ
ครับผม
วันแห่งความรักแล้วพี่บอลได้กุหลาบกี่ดอกแล้วครับ
สองดอกครับ
โอเคครับผมมีเรื่องมาถามพี่บอลหน่อยครับ
ครับ
romance scam เนี่ยคืออะไรเหรอครับพี่บอลครับ
romance scam ก็คือการหลอกให้รักนะครับ แล้วก็ ให้มีความหวังหรือว่าให้เราหลงชอบ แล้วก็ซึ่งเอาทรัพย์เราไป
แล้วแบบเนี้ยมิจฉาชีพเนี่ยเขาทักเหยื่อไปเหรอครับหรือเขาคุยยังไงให้เหยื่อเนี่ยยอมโอนเงินให้เหรอครับพี่บอลครับ
ก็ทักมาเช้าเย็นเหมือนเราจีบกันนะครับวันวาเลนไทน์ ระวังตัวด้วยนะครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยเจอกันทางช่องทางไหนเหรอครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปอะครับ Facebook Instagram ประมาณนี้ครับ
เป็นช่องทางออนไลน์เหรอไปเลยนะครับพี่บอลครับ
ใช่ครับ
แล้วมิจฉาชีพเนี่ยเขาคุยหรือเขาคุยยังไงหลอกยังไงให้เหยื่อเนี่ยยอมโอนเงินให้ครับพี่บอล
ก็คุยประมาณเชิงชู้สาว พยายามที่จะทำให้เราหลงรักให้เร็วขึ้น เพื่อจะเอาเงินเราไปครับ
ก็แสดงความน่าสงสารอะไรแบบนี้ไป
ใช่ครับผม
นะครับ สุดท้ายแล้วครับพี่บอลครับวันวาเลนไทน์พี่บอลอยากฝากอะไรถึงประชาชนไหมครับ
ครับ คนที่เขาเข้ามานะครับ อาจจะมีคนที่หวังรักและก็หวังหลอกครับ เขาอาจจะหวังให้คุณโอนเงินให้ก็ได้ครับผม